สุดท้ายนะครับเราขยับมาที่แนวทางสุดท้ายของเราในเทอมนี้นะครับก็คือแนวทางแบบที่เราเรียกว่า เป็นแนวทางแบบ existentialism นะครับซึ่งนักปรัชญาหลักๆที่เรายึดถือกันขึ้นมาเนี่ยยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยคือซาร์ตนะครับ Jean Paul Sartre แนวทางแบบนี้ถ้าจะสรุปสรุปแบบสั้นๆที่สุดเลยนะครับก็คือว่าอันนี้เป็นคำพูดผมนะไม่ใช่คำพูดซาร์ตหรอกชีวิตมันต้องก้าวต่อไปครับ เรายึดถือคุณค่าอะไรอ่ะเดินไปเดี๋ยวจะรู้เองทำไมมันถึงพูดแบบนี้ได้นะครับก็คือว่าแนวคิดแบบซาร์ตซึ่งเราได้คุยกันมาในนู่นแล้วครับหลายสัปดาห์ก่อนนู่นแล้วนะครับซาร์ตเป็นนักปรัชญาฝรั่งเศสเขาเห็นว่าไอ้ตัวหลักศีลธรรมเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แต่เดิมหรอกครับเราก็บัญญัติมันขึ้นมาเนี่ยแหละพอเราบัญญัติมันขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้บัญญัติขึ้นมาตามอำเภอใจนะแต่ว่ามันบัญญัติขึ้นมาจากการที่มนุษย์เราเนี่ยมีการกระทำครับเลือกว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะครับตัดสินใจเลือกทำแล้วก็ทำแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับมันเหมือนกับว่าเวลาเราไปเจอสถานการณ์เนี่ยเราไม่ได้มีเราไม่ได้รู้มาก่อนอะว่าเรายึดถือคุณค่าอะไรมากกว่านะครับ แต่พอเราไปเจอเหตุการณ์ซึ่งเราจะต้องตัดสินใจอะเราจะรู้ได้เองว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะครับแล้วเราก็เลือกทำไป พอเลือกทำไปแล้วปุ๊บมันจะเกิดการวาดตัวตนขึ้นมาจากเดิมที่มันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะ ขึ้นมาว่าเราเนี่ยเป็นใคร ถ้าเป็นแบบฮอปเนี่ยฮอปมนุษย์มันมีตัวตนเดิมก็คือว่ามันเห็นแก่ตัวใช่ไหมล่ะและมีเหตุผลแต่ถ้าเป็นแบบซาร์เนี่ยมันว่างเปล่าครับแต่เดิมมันไม่มีไม่มีอะไรเลยเราเนี่ยวาดขึ้นมาในภายหลังนะครับด้วยการเลือกที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร และทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะอย่างไรคราวนี้แก่นแกนสำคัญของแนวคิดแบบนี้แนวคิดแบบอัตถิภาวนิยมหรือว่า existentialism เนี่ยก็คือว่า เขาเน้นในเรื่องของอิสรภาพนะครับและก็เสรีภาพของมนุษย์ครับ ให้ยอมรับซะว่าเรามีเสรีภาพจริงๆนะครับไม่ปัดการรับผิดชอบ เนี้ยออกไปจากตัวแล้วก็เลือกในทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆไม่ใช่เลือกทำไปตามบทบาทหน้าที่ที่มันกำกับไว้แต่เพียงอย่างเดียวบทบาทเนี่ยมันเป็นเหมือนหัวโขนใช่ไหมล่ะนักศึกษาเป็นนักศึกษาว่ามันก็มีแบบบทบาทว่าต้องทำอะไร เราเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเราต้องทำอะไรเราเป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อเราต้องทำอะไรมันมีบทบาทตรงนี้กำกับอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนเราครับตัวตนของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราเท่านั้นอาจจะบอกได้นะครับและบอกได้ผ่านการกระทำดังนั้นแนวคิดแบบนี้มันเลยมองชีวิตว่าชีวิตมันเป็นเหมือนกับการรังสรรค์งานศิลปะครับ ที่มันต้องวาดออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนกับแนวคิดแบบอื่นซึ่งแบบแนวคิดแบบตัวค้านกับมิวซึ่งมันมีเกณฑ์อะนะครับแล้วเกณฑ์เนี่ยมันอยู่นอกตัวเราแต่แบบซาร์เนี่ยซาร์เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่อยู่ในตัวเราแล้วเราวาดมันขึ้นมาแล้วเราต้องรับผิดชอบต่อต่อผลที่ตามมาครับ ชะตากรรมที่ตามมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยในเมื่อเราเลือกและทำไปแล้ว เราต้องจริงใจซื่อสัตย์และรับผิดชอบผลทุกผลที่เราทำปฏิเสธไม่ได้การที่เรายอมรับลักษณะของเสรีภาพแบบนี้แล้วก็ต้องรับผิดชอบเนี่ย มันทำให้มนุษย์เนี่ยมันต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าความว้าเหว่เมื่อเราจริงใจกับตัวเองเป็นตัวตัวเองเนี่ย มันจะบางครั้งมันต้องโดดเดี่ยวและว้าเหว่นะครับ แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับซาร์ตเขาบอกว่ามนุษย์ไม่ใช่อะไรอื่นเลยนะครับนอกจากผลิตผลที่เขาสร้างให้แก่ตัวเองนั่นคือหลักข้อแรกของ existentialism คำกล่าวนี้ไม่ได้หมายความเป็นอื่น นอกจากว่ามนุษย์มีศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่กว่าก้อนหินหรือโต๊ะนะครับ มันหมายความว่ามนุษย์มีอยู่ก่อนกล่าวคือเริ่มแรกเนี่ยก็มีมนุษย์ก่อนแล้วเขาก็หมุนไปสู่อนาคต เขาเป็นสิ่งที่รู้สำนึกตัวเองแล้วก็วาดภาพตัวเองในอนาคตได้นะครับ มนุษย์เนี่ยคือตัวแบบแผนรู้สึกตัวตลอดเวลาเขาไม่ใช่ตะไคร่น้ำหรือขยะหรือดอกไม้ ไม่มีอะไรมีอยู่ก่อนแบบแผนอันนี้ไม่มีอะไรในสวรรค์ มนุษย์จะต้องเป็นสิ่งที่เขาเองวาดให้เป็นที่เขาพูดไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นในช่วงสุดท้ายจบบทของเราเนี่ยขอให้นักศึกษาลองคิดทบทวนดูนะครับว่าเราผ่านแนวทางสี่แนวทางมาแล้วนะครับค้านมิลฮอบซาร์เนี่ย สำหรับเราแล้วเราวินิจฉัยว่าแนวทางแบบไหนเนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมที่สุดนะครับอันนี้ก็คือหัวใจของการเรียนจริยศาสตร์ทั้งหมดของเราที่เราผ่านมาทั้งหมดจนถึงจุดนี้นะครับสุดท้ายนะครับก็มีกรณีอันนึงขึ้นมาในยุคหลังๆซึ่งมันท้าทายแนวคิดของจริยศาสตร์แบบนี้ขึ้นไปอีกก็คือที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นแนวทางที่แตกต่างกันแค่ไหนก็ตามแต่แต่ว่าทุกแนวทางอ่ะมันยึดถืออะไรร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือมันยึดถืออยู่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า will นะครับหรือว่าเจตจำนงในการที่จะเลือกและก็ตัดสินใจกระทำเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ตัวเจตจำนงเนี่ยเป็นตัววินิจฉัยว่าถูกหรือผิดเนี่ยที่ผ่านมามันก็ยังดูไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่ามันเกิดกรณีหลังๆในช่วงยุคหลังขึ้นมาอย่างเช่นกรณีเรื่องคดี sexsomnia ในสวีเดนเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ นะครับมันมีคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์สวีเดนน่ะซึ่งสร้างความฮือฮามากเลย เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับมันมีชายคนหนึ่งนะครับอายุก็ในตอนเกิดเหตุเนี่ยอายุแค่ยี่สิบหกเองนะยังหนุ่มอยู่นะครับ เขาเนี่ยไปก่อคดีข่มขืนผู้หญิงเรื่องราวเกิดขึ้นว่าในคืนนั้นน่ะคนคนนี้ละเมอครับ มันเป็นละเมอโดยที่ตัวเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับแล้วก็ไปที่ห้องของผู้หญิงคนนี้คือพื้นที่มันอยู่ไม่ไกลกันไงเขาก็ไปที่ห้องผู้หญิงคนนี้แล้วเขาก็พยายามข่มขืนนะครับผู้หญิงคนนี้พยายามขัดขืนอยู่ครับแต่ว่าไม่สำเร็จในที่สุดอ่ะ ชายคนนี้ก็เขาก็เขาก็ทำการสำเร็จนะครับก็ลุกก็สำเร็จโทษไปศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะพิพากษาก็คือว่าพอเขากลับมาที่ห้องแล้วเขาหลับไปต่อไงหลับไปต่อไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยมารู้สึกตัวอีกทีอ่ะก็มีตำรวจมาจับกุมตัวเขาเพราะว่าผู้หญิงเขาไปแจ้งความเอาผิดตำรวจจับกุมตัวแล้วเรื่องมันก็มาที่ศาลศาลชั้นต้นเนี่ยเขาพิพากษาว่าชายคนนี้ผิดจริงครับให้รับโทษตามกฎหมาย เนื่องจากว่าเขาดูหลักฐานประกอบแล้วว่าการกระทำเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงไงนะครับแล้วผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยินยอมจริงๆเพราะนั้นก็เลยจะต้องรับโทษไปนะผิดไปอ่ะแต่พอมาถึงชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันเกิดเรื่องขึ้นครับเพราะว่าฝ่ายกฎหมายของฝั่งจำเลยเนี่ยของฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาได้ยื่นหลักฐานทางการแพทย์นะครับเพิ่มเติมเข้าไป โดยที่เขายืนยันว่าแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าคนคนนี้ป่วยเป็นโรคชนิดหนึ่งจริงโรคนี้เรียกว่าโรค sexsomnia นะครับก็คือคนที่เป็นโรคนี้จะละเมอไปแล้วก็ทำการข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงเนี่ยในตอนที่เขาไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ตัวโดยสมบูรณ์นะครับคราวนี้ไอ้ sexsomnia เนี่ยมันมันต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ลักหลับนะแบบคำศัพท์ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันว่าลักหลับเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าลักหลับเนี่ยตัวผู้กระทำผิดเนี่ยหรือว่าตัวคนที่กระทำการลักหลับเนี่ยจะรู้ตัวแต่ว่าคนที่ถูกกระทำเนี่ยจะไม่รู้ตัวแต่ sexsomnia เนี่ยมันกลับด้านกันมันตรงกันข้ามก็คือว่าผู้กระทำเนี่ยไม่รู้ตัวแต่ผู้ถูกกระทำเนี่ยรู้ตัวคราวนี้พอคำตัดสินหลักฐานจากทางแพทย์การแพทย์เนี่ยยืนยันนะครับแล้วในทางกฎหมายเนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่า หลักฐานทางการแพทย์อ่ะมันใช้รับรองได้ศาลอุทธรณ์ก็เลยวินิจฉัยไปตามนี้ว่าชายคนนี้ไม่มีความผิดครับพ้นผิดไปเลยพอวินิจฉัยแบบนี้ไปปุ๊บมันเกิดแรงกระเพื่อมใหญ่เลยครับมันเกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอแต่ว่าการที่มันตัดสินมาถึงจุดนี้ได้อะมันเป็นเพราะว่า ระบบกฎหมายของเราเนี่ยมันก็มาจากแนวคิดทางจริยศาสตร์ก่อนใช่ไหมล่ะแล้วแนวคิดทางจริยศาสตร์เนี่ยที่มันก่อตัวเป็นกระแสในโลกตะวันตกเนี่ยมันยอมรับสิ่งที่เราเรียกว่าเจตจำนงครับว่าเป็นตัวในการที่จะพิพากษาหรือว่าวินิจฉัยการทำถูกหรือผิดของคนเนี่ย คราวนี้พอมาใช้ตัวตัววิวหรือตัวเจตนาเป็นตัววินิจฉัยเนี่ยในกรณีแบบนี้คนคนนี้มันไม่ได้มีเจตนาใดๆในการทำอะไรมันไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นพ้นผิดมาได้ครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้สำหรับนักเรียนจริยศาสตร์นักเรียนปรัชญานะครับเราจะตอบคำถามหรือว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเอากลับไปขบคิดนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้แนวทางทั้งหมดมาแล้วนะครับโอเคจบ